ให้มีการรับฟังความคิดเห็นของประชาชน การปิดช่องนั้นเปิดช่องนี้ อันนี้แน่นอนก็เกิดผลกระทบแหละ กระทบกับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่อาศัยสองข้างทางอย่างไร มันจะส่งผลกระทบกับคนที่
ประธานในที่ท่านผอ แขวงทางหลวงอุตรดิตถ์ที่หนึ่งแล้วก็ท่านปลัดอำเภอเมือง อุตรดิตถ์นะครับแล้วก็ พี่ๆน้องๆทุกท่านในที่ประชุมแห่งนี้นะครับกับผมนายสรัญ ชุ่มขัดครับมามาจากสำนักงานทางหลวง ประธานในที่ท่านผอ แขวงทางหลวงอุตรดิตถ์ที่หนึ่งแล้วก็ท่านปลัดอำเภอเมือง อุตรดิตถ์นะครับแล้วก็ พี่ๆน้องๆทุกท่านในที่ประชุมแห่งนี้นะครับกับผมนายสรัญ ชุ่มขัดครับมามาจากสำนักงานทางหลวง
จะเป็นมาตรฐานที่ดีเป็นรูปแบบที่เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็ปลอดภัยด้วย ถ้าไปทุบทำทีหลังบางทีท่านก็ลำบากเลยครับทำแล้วมันไม่สวยงามว่ามันเสียเงินจ้างช่างด้วย เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตเชิญชวนนะครับพี่ๆครับท่านที่ไม่เคยขออนุญาตทำทางเชื่อมหรือแม้กระทั่งท่านเคยขอไว้ แต่ตอนนี้รูปแบบกายภาพมันเปลี่ยนแล้วครับก็ต้องขอใหม่นะฮะการขอไม่ได้มีค่าใช้จ่ายต้องบอก
เรียนปลัดอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ กับผมนายชัยสิริคงพิมพ์ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงอุตรดิตถ์ที่หนึ่ง และเจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงทุกท่าน รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างสูงที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในการประชุมเพื่อรับฟังความคิดเห็นของประชาชน ต่อโครงการก่อสร้างโครงข่ายทางหลวงแผ่นดิน กิจกรรมก่อสร้างทางหลวงผ่านชุมชนเพื่อคนทุกกลุ่ม งานก่อสร้างทางหลวงผ่านชุมชนเพื่อคนทุกกลุ่ม ทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดตอนควบคุม ศูนย์สี่ศูนย์สอง ตอนไร่อ้อยอุตรดิตถ์ระหว่างกิโลเมตรที่ สองสามแปดบวกเจ็ดศูนย์ศูนย์ ถึงกิโลเมตรที่ สองสามเก้า บวกเจ็ดหนึ่งสองจุดหนึ่งสี่ วงเงินงบประมาณ สามสิบห้า ล้านบาท ทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ด เป็นเส้นทาง สายหลักเชื่อมต่อ ระหว่างจังหวัดอุตรดิตถ์กับจังหวัดพิษณุโลก และจังหวัดสุโขทัย เป็นเส้นทางท่องเที่ยวขนส่งสินค้า ทางการเกษตรกรรมอุตสาหกรรมและเป็นเส้นทางหลักเข้าสู่ตัวเมืองอุตรดิตถ์ ในช่วงที่จะดำเนินการ เป็นย่านชุมชนมีร้านค้าห้างสรรพสินค้าโรงเรียน สถานที่ราชการดังนั้น ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แขวง จึงเห็นความสำคัญปรับปรุง จากเดิมมาตรฐานทางชั้นสาม เจ็ดออนสิบเป็นมาตรฐานทางชั้นพิเศษสี่ช่องจราจร เพื่อเพิ่มความปลอดภัย และเป็นการอำนวยความสะดวกแก่ผู้ใช้ทางหลวงต่อไป
ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงอุตรดิตถ์ที่หนึ่ง ผู้แทนส่วนราชการ ผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สื่อมวลชน และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในการประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชน ซึ่งดิฉันได้รับมอบหมายจากท่านศิวัฒน์ ฟูบิน ท่านนายอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ให้มาเป็นประธานในพิธีเปิดในครั้งนี้ โครงการก่อสร้างโครงข่ายทางหลวงแผ่นดิน กิจกรรมก่อสร้างทางหลวงผ่านชุมชน เพื่อคนทุกกลุ่ม งานก่อสร้างทางหลวงผ่านชุมชน เพื่อคนทุกกลุ่ม ทางหลวงหมายเลข หนึ่งหนึ่งเจ็ด ตอนควบคุม ศูนย์สี่ศูนย์สอง ตอนไร่อ้อยถึงอุตรดิตถ์ ระหว่างกิโลเมตรที่ สองสามแปดบวกเจ็ดศูนย์ศูนย์ ถึงกิโลเมตรที่ สองสามเก้าบวกเจ็ดหนึ่งสองจุดหนึ่งสี่ศูนย์ ซึ่งแขวงทางหลวงอุตรดิตถ์ที่หนึ่ง มีแผนที่จะก่อสร้างในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ และการประชุมในวันนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร รับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะต่างๆที่เกี่ยวข้องกับโครงการดังกล่าว ทั้งนี้เพื่อนำไปปรับปรุงและพัฒนาให้เหมาะสมสอดคล้องกับความต้องการของประชาชน และส่งเสริมให้ประชาชนเข้ามามีบทบาทในการมีส่วนร่วมในการดำเนินงาน การพัฒนาทางหลวง โดยให้ผู้มีส่วนได้เสีย หน่วยงานราชการ รัฐวิสาหกิจ หน่วยงานภาคเอกชน ผู้นำชุมชน สื่อมวลชน ประชาชนที่อาศัยอยู่สองข้างทางในพื้นที่ของโครงการก่อสร้าง และประชาชนทั่วไป ที่สนใจเข้าร่วมการประชุมในวันนี้ ดิฉัน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้อมูลข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะต่างๆที่ได้รับจากหลายฝ่ายในวันนี้ จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการนำไปพัฒนาทางหลวง ให้สอดคล้องกับความต้องการของประชาชนในทุกมิติ ทางด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ดิฉันขอเปิดการประชุมการมีส่วนร่วมของประชาชน โครงการก่อสร้างโครงข่ายทางหลวงแผ่นดิน กิจกรรมก่อสร้างทางหลวงผ่านชุมชน เพื่อคนทุกกลุ่มงานก่อสร้างทางหลวงผ่านชุมชน เพื่อคนทุกกลุ่ม ทางหลวงหมายเลข หนึ่งหนึ่งเจ็ด และโอกาสนี้ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยนะคะ ให้การดำเนินโครงการในครั้งนี้ประสบความสำเร็จบรรลุตามวัตถุประสงค์อย่างสมบูรณ์ และเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนชาวอำเภอเมืองอุตรดิตถ์และชาวจังหวัดอุตรดิตถ์รวมถึงผู้ใช้เส้นทางนี้ต่อไปค่ะ